สวัสดีค่ะทุกคน Outfit of the Day by SHEIN
สวัสดีค่ะทุกคน ชี น
สวัสดีค่ะทุกคนเจอกันกับพิมอีกแล้วนะคะ แล้ววันนี้พิมก็มากับ
แพรค่ะ
เพลงค่ะ เย้
เย้
วันนี้เรามาในธีมอะไรนะ
Earth Tone
เรียบเรียบ
มินิมอลเกาหลีเกาหลีนะคะ ก็จะอาจจะเป็นแบบ summer แบบเกาหลีเกาหลี เพราะว่าตอนนี้มันก็เอ๊ะเขาหนาวอยู่
หนาว
เขา
ไม่รู้
อยู่เขาหนาวอยู่
จะหายหนาวแล้วใกล้แล้ว
เอาเหรอแต่ที่ไทยมันร้อนนะ ก็เลือกมาแบบเฮ้ยมีความอบอุ่นนิดนึง เพราะว่าจะได้เข้าธีมใส่ที่ไทยได้แล้วก็เอาไปใส่เกาหลีก็แบบยังได้อยู่
ใส่ที่ไทยได้ ใส่ในห้าง
เอาชุดที่เราแต่งกันอยู่เลยไหม
<laughs> อืมได้
ได้
อืม
ของเพลงนะคะก็จะเป็นเสื้อยืดสีครีมครีมกับกางเกง
มันมี texture นะทุกคนเข้าไปใกล้ๆกล้องค่ะโอเค
อ่ะอ่ะอ่ะ นี่
มันจะดูแพงกว่าปกติ
ใช
จะดูแบบเหมือน่ใส่เรียบๆแต่ว่าเฮ้ยมีอะไร อันนี้คือบางชั้นเหรอ
กับกางเกงสีน้ำตาลนะคะผ้านิ่มมากใส่แล้วดู
ใส่ก็จะดูแบบเป็นทรงปล่อย
เอาค่ะ
ใส่แล้วดูขายาว
ๆเพราะว่าพิมพ์กดมาแล้วพิมรู้สึกว่ามันแบบใส่กับเสื้อยืดก็ได้
ได้ละมั้ง
หรือว่า จะแบบใส่ไปทำงานอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกัน
ใช่
อ่ะมาต่อกันที่ชุดของแพรก่อนแล้วกัน
ก็ชุดของแพรก็คือจะเสื้ออย่างนี้กำลังฮิตเลยก็คือเป็นเสื้อครอป
เป็นแบบเสื้อตัวเล็กตัวน้อยอะทุก
ต้องทำท่าอะไรนะ
ใช
คน
ต้องทำท่าอะไรนะ
่ เสื้อแบบ Y2K
สามารถแบบปล่อยก็ได้เลยอันนี้เขาแบบยัดยัดเป็นนิดนึง
ใช่ แต่จริงๆมันก็ไม่ได้ยาวขนาดนั้นหรอกแค่ว่าแบบว่า
สาวแฟชั่น
มันจะดูแบบมีอะไรขึ้น
พิมพ์ว่าตัวเนี้ยพิมพ์กดไซส์มาไม่ได้กดมาไซส์เล็กสุดแต่ว่าใส่ออกมาแล้วแบบพอดีพอดีเนาะ
ตรงนี้มันจะเป็นขนๆอะใช
มันมีสีดำด้วยตอนแรกจะเอามาทั้งขาวทั้งดำเพราะรู้สึกว่ามันน่ารักดีกางเกงอ่ะจริงๆเหมือนเป็นกางเกงแบบเพลงเลยนะแต่คนละสีชอบใส่ตรงนี้จริงๆ
่ ใช่ ใส่ได้ทุกเทศกาล
ส่วนต่อไปนะคะเป็นของพิมพ์อยากให้พิมพ์ยืนเลยเดี๋ยวแบบมันมองไม่เห็นนะคลิปนี้พิมพ์ถอดคอนแทคเลนส์มันจะแบบมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ตาพิมมันอาจจะลอยๆไปบ้าง
ที่มันสายตาดีก็มองไม่ค่อยเห็นเหมือนกัน
มันเป็นแบบเหมือนเป็นเดรสยาวนะคะก็จะเป็นแขนยาวแล้วก็ตรงเนี้ยมันมีกระดุมมาถึงตรงนี้
เห็นแบบไอดอลเกาหลีชอบใส่อะไรอย่างงี้
มันจะดูเกาหลีนิดนึง
นางเอกซีรีส์เวลากินราเมียง
ราเมียง
รามยอง
รามยอน
รามยอน
ราม
รามยอนกับโซจู
รามเมียงคืออะไร
ราเมง
แบบออกจากบ้านใกล้ๆบ้านไปแบบร้าน่ป้าใกล้ๆบ้านเลยเข่าลงมานิดนึงถ้าเอาไป
ใช
match กับแบบรองเท้าผ้าใบอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีหมวกนิดหน่อยมันก็น่าจะน่ารัก
เกาหลีเกาเหลา
ดูอันยองอาเซโย ถ่ายรูปออกมาน่าจะขึ้นอะแบบว่า feel สวนอะไร
แล้วรู้สึกว่าแบบพอความยาวมันอยู่ระดับเลยค่ะเวลานั่งมันนั่งง่ายไปปิกนิกอะไรอย่างงี้ได้
ไปปิกนิกนี่ไงมีผ้าปูไปปิกนิกพอดีเลย
ปิกนิก ให้มีผ้าปูเฮ้ยจริงๆผ้าปูอันเนี้ยมาจาก SHEIN ที่มันเป็นหมวดแบบหมวด home นะทุกคนเขาไม่ใช่แบบผ้าปูปิกนิกนะแต่ว่าเขาเป็นผ้าปูที่นอนผ้าปูที่นอนเซ็ตแบบปลอกหมอนด้วยแต่แค่ไม่ได้เอาลงมาแ
ผ้าปูโต๊ะเหรอ
อ๋อเหรอ
ล้วเหมือนแบบพอฉากอันนี้มันไม่ใช่เตียงอ่ะก็เลยคิดว่าเอามาห่มเงี้ยมันก็น่ารักดีหมดกันไปแล้วกับเซตแรกนะคะเดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนเป็นเซตต่อไป
ปิ้ง
อ่ะ1 2 3เธออย่างเงี้ยไม่เธอต้องไปตรงเลนกล้อง น่ากลัว
หนึ่งสองสาม คี
ตาดา
แล้วก็มาในเซตที่2เริ่มจากแม่ลูกอ่อน
ชุดนี้น่ารักมาก นี่ใส่กับขาสั้นแล้ว
แมทชิ่ง
ดูอันนี้ดูญี่ปุ่นไปด้วย แมทช์กับนี่น้องอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยขอโทษนี่ ซากุระ
พลิ้วพลิ้วอะทุกคน
ดูใส่แล้วแบบเย็น
ใส่แล้วสบายสบายเหมาะกับอากาศที่เป็น summer จริงๆแขน เขาจะแบบ
เหมาะกับใส่แบบว่าไปทะเลได้อะไรเงี้ย
พองๆเฮ้ยทะเลได้ภูเขาก็ได้
อ๋อแค่หรอ
แม่บุญธรรม
เป็นแม่จริงๆจุดนี้ก็คือจะมีความแบบว่า
คือใส่แล้วมันเป็นแบบ oversize นิดนึงนะคะ
เออใส่คู่กับกางเกงเมื่อกี้เลยดูลุคแบบ street อะ ถ้าใส่กับผ้าใบน่าจะแบบว่า
ใส่กับรองเท้าผ้าใบใส่กับหมวกแล้วมันก็จะถ่ายรูปแบบแชะแชะได้
ถ่ายรูปน่ารัก แล้วแบบว่าค่าหิ้วสเก็ตไปอีกอันหนึ่งก็คือแบบว่า
โอ้
ใช่เลย
ก็ต้องไปซื้อสเก็ตด้วยนะคะ
ต่อมานะคะเป็นชุดที่พิมใส่อยู่เดรสเหมือนเดิม <laughs> เป็นแบบเดรสที่หลวมๆเหมือนเดิมนะคะเขาเรียกว่าเหนือผ้าอะไรนะ
อุ้ยนี่น่ารักเดือนหน้าเพลงไปเกาหลีพอดีเลย
ผ้าไหมพรมปะเป็นนิดนะคะที่มันจะมีความนิดหนาๆ
เอออันเนี้ยใส่ทับเอาโค้ททับอะ
ความยาวอ่ะจะอยู่ระดับแบบเลยเข่าลงมานะถ้าใส่แบบห้องแอร์อย่างเงี้ยก็ได้นะ
ใส่ไปทำงานอะไรเงี้ยก็ดูแบบว่า
ก็ได้ก็จะดู
เค็มๆมากๆไม่มีใครกล้าทัก
สวยไปเออไปเที่ยวต่อได้อะไรเงี้ย
ผู้บริหาร
ใส่รองเท้าบูทก็ได้รองเท้าผ้าใบอะไรอย่างงี้ก็ได้ก็จะได้เป็นอีกหนึ่งลุคที่แต่งง่ายๆนะแบบเหมือนตัวเดียวแล้วมันก็ออกจากบ้านได้เลย เรามีตัวสุดท้ายนะคะทุกคนที่อันนี้ก็เป็นตัวเดียวจบเหมือนกันคือพิมพ์ชอบอะไรที่มันใส่ชิ้นเดียวเพราะว่าขี้เกียจเลือกเยอะแล้วก็เรามีหุ่นลองชุดข้างหลังเราอยู่นะคะ
ลูกคุณ เออเพลงใส่อันนี้ก็สวยนะ
ก็น่ารักดี
เดี๋ยวไปเกาหลีเลย
อืมดูไม่อ้วน
นั่นเดี๋ยวใส่ทุกวันเลย
<laughs> แบบ
ใส่แล้วดูตาเล็กอะดูแบบลูกคุณอะ
เหมือนไปตีกอล์ฟได้เธอสามารถให้แฟนเธอไปตีกอล์ฟได้แล้วแบบไปนั่งรถกอล์ฟอะไรอย่างเงี้ย
ใส่ไปเรียนใส่ไปอะไรได้อะไรเงี้ย
อันนี้คืออะไรเล่น MV อยู่
แล้วหน้า ทำไมต้องเชิดขนาดนั้น
และนี่นะคะก็มาด้วยกันคนละลุค2ลุคนะคะ วันนี้ก็จะเป็น outfit ที่มาจาก SHEIN ทั้งหมดเลยพี่มากดมาจากที่มันเป็น category summer นะคะ แต่ว่าเราเลือกมาแบบเป็น summer ที่เฮ้ยใส่ในไทยก็ได้ หรือว่าจะไปแบบ match อีกนิดนึงใส่เสื้อโค้ทเอยอะไรเอยแล้วก็ไปเกาหลีก็ได้เนาะแต่ละลุคนะคะพิมก็จะมีแปะภาพปกแปะแบบไซส์อะไรอย่างนี้ไว้เพื่อนๆจะได้ลองเปรียบเทียบดูนะว่าเฮ้ยหน้าเว็บกับที่เราใส่กันจริงๆอันเนี้ยเขาแบบตรงปกแค่ไหนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมีทิ้งลิงก์ต่างๆไว้ใน description ด้วยเพื่อนๆก็ไปจิ้มกันง่ายๆเลยนะคะอ่ะ
ตั้งแต่สั่งมาทีไรก็ตรงปกตลอดเลยปะ
ตรงปกแล้วคือเราอะสั่งมาเยอะมาก
จริงจริง
คือแบบว่า
อันนี้น่าจะเป็นล็อตที่แบบ
เสื้อผ้าในตู้อะ70%ก็คือ
5 6
SHEIN แล้วอะ
SHEIN แล้วคือเขาถูกมากเลยเนาะคือแบบราคาดีน่ารักอ่ะเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะได้ชุดที่พวกเราใส่อยู่นะคะ หรือว่าอยากจะไปช็อปดูชุดอื่นๆอ่ะก็ยังไงกดลิงก์ด้านล่างไปได้เลยนะ ก่อนที่ช็อปก็สามารถใส่โค้ดเดี๋ยวใส่โค้ดตรงนี้ไว้ให้นะคะ ใส่โค้ดอันนี้แล้วก็จะได้รับส่วนลดไปนะคะ รายละเอียดต่างๆ พิมพ์ทิ้งไว้ด้านล่างให้เหมือนเดิมนะคะ วันนี้ก็เอ้ยขอโทษจริงๆ ถ้าคลิปนี้ตาพิมมันจะลอยๆนะคะ พิมมองไม่เห็นเลยเนี่ยแบบตาบอดเลยอะทุกคนก็เลยต้องมีผู้ช่วยนะคะ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ
กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ
วันนี้ก็ขอตัวไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
โอ้ยตัวนี้เป็นนางเอก
ชุบ
Outfit of the Day by SHEIN แล้ว
อ่ะได้พูดพร้อมกันนะ เจ๊พูดก่อนนะ สวัสดีค่ะทุกคน แล้วก็ Outfit of the day by SHEIN อย่างนี้นะ
เออ
1 2 3
สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคน
Outfit of the day by SHEIN.
เดี๋ยวนะ
สคริปต์ผิดไปหมดเลย
เดี๋ยว